สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ สวัสดีพี่น้องสมาชิกในกลุ่มของพวกเรานะครับ ผมก็ไม่คิดว่ามันจะได้ผลดีขนาดนี้นะ วิธีการกำจัดหนูนี่เป็นบริเวณหน้ายุ้งฉางนะ หนูจะเยอะมากนะครับ แต่พอทำวิธีการกำจัดหนูไป สรุปคือมันลดลง ไปดูวิธีการทำกัน ไม่ยากครับ ใช้แค่อุปกรณ์ที่มีอยู่ในบ้านของเราเนี่ยแหละ ไปดูยาพารานะครับ มาบดละเอียด นำเข้ามาประมาณ 1 ช้อนแกงหรือ 1 ช้อนโต๊ะนี่แหละ ตำบดละเอียดคลุกเคล้าให้เข้ากัน ยากันยุงใช้แค่เสี้ยวเดียวพอนะครับ พอเวลายากันยุงมันมาผสมกับตัวยาพารา เพื่อนๆรู้ไหมมันเป็นยากำจัดแมลงขั้นดีขั้นรุนแรงเลยแหละ หนูบนฝ้าเพดาน หนูยุ้งข้าว หนูในห้องครัวอย่างเงี้ย ห้องเก็บของไม่เหลือ เจอสูตรนี้เข้าไปเนี่ยบริเวณซอก แต่ก่อนผมเห็นหนูวิ่งเข้าตรงนี้ ผมก็เลยนำตัวยาตัวเก่าเนี่ยวางตรงนี้ ทีนี้ไม่มีแล้วนะครับ ปกติมันจะคาบพวกเศษ ใบไม้เศษอะไรเข้าไปข้างในในช่องเนี้ย ทีนี้หายแล้ว ไม่มีแล้ว <laughs> เนี่ยใช้ตัวยาของเราเป็นก้อนขนาดนี้ นำมาวาง วางก็วางไว้เฉยเงี้ยแหละนะครับ เดี๋ยวเขาจะมากินเองเนาะ จุดนี้แต่ก่อนหนูวิ่งผ่านเยอะมากนะครับ ทำไปรอบแรกหายหมด รอบสองไม่มีละ ยังเหลือนะครับ นี่ก็รอบสามซ้ำอีกรอบหนึ่งเพื่อให้เพื่อนๆได้ดูกันเนาะ